มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งคือเก่า
อืม
ตำบักหุ่งกับไก่ย่างเนี่ยมันเข้ากัน
ตำใส่บักหุ่งนี่
อุ้ยแนวมาก อืม จำนะ อืม อืม
พริกนี่ไม่เผ็ดเลยนะ
กินยำได้ก็แซ่บ เผ็ดบ่ บ่ มันเป็นยังแม่ก็เผ็ดแท้
ไม่ไม่รู้สึกว่าเผ็ดนะ
อืม ตำบักหุ่งแบบแซ่บแฮะ อืม
ไม่บอกแล้วต้องใช้มือสับมันถึงจะแซ่บ
อืม
อืม แซ่บแฮะ อืม อืมคอไก่ ชอบคอ
ไม่เข้ากัน
ชอบคอไม่ชอบหนัง อืม แล้วก็มี อืม น้ำผักขมลงมันนี่บ่
ไม่ ไม่อยากไป
อืม ผักบุ้ง <laughs> น้ำพัดลมมันดัง ที่แบบก็ ไม่ก็มีเลยบริใส่ ใส่ใหม่มันสีดังกรอบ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  เสียง เสียงธรรมศาสตร์นี่แหละเนาะ
ไปหาเจ้าสั่ง
มันเย็นตาข้างเสียงว่ามันกรอบ เปลือกหนังอย่าไปวางหันเดียว อืม เอาวางไปอย่างนี้อ่ะอืมวางอย่างนี้
ว่าจะหอยมาใส่นะ ตำหอย
ท้องมันเออ เบิร์นยังบอกเขายังไม่กินกัน หอยจะรับ อืม อืม
กระจอยเจ้า
อืม ตัวมันแบบนั้น กินแบบนี้บ่ขมสัมผัส ผัดแล้วมันขม เพื่อนก็มาละเนาะเนี่ยมันกินดิบบ่ขมเนี่ยเพราะมันสุกแล้วขม สี่ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำในเด้อจ้า ฝากเพิ่นก่อน สาวเนี่ยนะ พอแล้วเด้อเหมือน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า